เขาต้องซ่อม มายังไง มายังไงนะคะ
Den är ju nästan åkt i nu.
Gjorde den det? Fan.
Den är i kläm eller det är.
Den är
เนี่ยลุง
Så leker jag lite.
Man hade fått över den till den.
วันนี้นะคะ เขาจะเอาเหล็กถ่วงลงน้ำอะ บอร์ดหนีไป มาใส่ใหม่อะ มาละ เอาขึ้นใหม่นะ ใส่
Vi lastar på det också, kättingen här, och ser så det balanserar.
นั่งเฝ้า เอาเหล็กลงไปในข้างล่างนะ ก็ทุลักทุเลกันมากเลยนะวันนี้ ร่วงไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาใหม่นะ พยายามจะถ่วงให้มัน balance กัน เมื่อกี้ร่วงลงไปฟึบ เพราะว่าไอ้ท้องไอ้เนี่ยค่ะ ไอ้ท้องบอร์ดอะค่ะ มันเป็นนูนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยเอาไม้มาทำให้มันแบบเป็น balance กันนะ เดี๋ยวก็คงจะสำเร็จนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสำเร็จไหมนะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีค่ะ เรือมันจะโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่นะ เราก็ไม่รู้เป็นยังไง
Jag har ganska bra balans på den här, känner jag.
Ja. You can get it here, Matilda. So I can go round and jump in.
No.
Hold it.
Yeah, yeah.
I hold it.
Här och så går jag runt på bryggan.
Vi har fan kommit 1 meter längre ut nu än sist ju.
Positiv du är.
Ja. We have come 1 meter longer than last time. That's good. Ja, nej, that's not good.
เราจะมาต่อ แดดค่อนข้างแรง
Men alltså, vi kan
ลมแรงอีกนะ ก็คือเอาลงไม่ได้นะตอนเนี้ย ลมแรงนะ เอาลงไม่ได้ ก็ต้องพายกลับมา หนีกันเที่ยวนะ ลุ้น กำลังลุ้นอยู่